ไป ไม่ต้องมาตามไป ไปไหนก็
ไปไปนอนกันไปนอนไปนอนไปนอน
ตัวเองก็แหละไปมืดแล้วอาบน้ำยังอ่ะ อาบน้ำยัง ไปนอนไป ไปลุกไป ไปนอนนะคะไป good night แล้ว แม่ good night หนูแล้วนะ ไป bye แม่ก็จะไปนอนแล้วนะ good night good night ครับ ไปละ ดำไม่นอนก็เรื่องของดำ
ไปนอนกัน good night good night ไปนอนไปนอน
หนูนั่นแหละนอนได้แล้ว
อาบน้ำยังอาบน้ำยังอาบน้ำยัง
อาบแล้วอาบแล้วไม่ต้องมาบอกแม่ บอกใคร บอกใคร ตัวเองอาบยัง หืมแม่น่ะอาบแล้ว good night บ๊ายบาย
ไป good night good night ไปนอน
ไปแล้วนะ โอเคนะ บาย